เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วางแผนเทรดนะครับประจำวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมครับพศ 2568 นะครับคุณผู้ชมเรียกว่านะครับเช้านี้ครับโอ้โหราคาทองคำครับเปิด gap นะจาก 3325 นะครับคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ทุบลงไปนะครับเปิด gap ถึง 4,000 จุดเลยนะครับมาเปิดที่ประมาณ 3286 นะครับแล้วก็ดูท่าทีดูรูปทรงแล้วก็นี่เหมือนว่า จะไม่อยากขึ้นไปปิด gap เท่าไหร่ละ ทุบลงอย่างต่อเนื่องนะครับเช้านี้ก็มาที่ 3261 แล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับว่าแนวรับแนวต้านนะครับของคู่ทองคำนะครับแล้วก็ BTC แล้วก็ EU วันนี้จะไปทางไหนต่อนะครับเดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนะครับ ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับเปิดบริการมา 16 ปีแล้วนะครับในเรื่องของการฝากเงินถอนเงินครับทำได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ไวมากๆนะครับหากท่านไหนที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์ FBS สอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชีได้ที่น้องแอดมินได้เลยนะครับคุณผู้ชมมาโอเคครับเดี๋ยววันนี้ครับมาดูคู่ทองคำกันนะครับผมเช้านี้เรียกว่าโอ้โหราคาครับ กดลงมาค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับผมก็อันนี้เป็น <laughs> แผนนะครับที่วางแผนไว้กับพี่ๆในคลาส Super Trader นะครับพอดีมีพี่ๆนักเรียนนะครับมาเรียนวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมก็อ่ะเดี๋ยวมาดูครับในส่วนของ Day นะครับก็ยังคงมองเป็นฝั่งของขาลงอยู่นะครับตอนแรกก็มองว่า2แท่งนี้กลับตัวขึ้นนะครับแต่แล้วนะครับแท่งนี้ครับมาเป็นสีแดงจากนั้นครับกดตัวลงมาแท่งนี้เป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีแท่งสีเขียววันศุกร์ปิดท้ายนะสุดท้ายครับ time frame week ครับก็กลายเป็นว่าไปปิดแท่งเป็นสีเขียวนะครับผม ซึ่งผมมองว่าที่เขาขึ้นไปบริเวณ 35 เนี่ยคือขึ้นไปประมาณไปจะขึ้นไปเก็บไส้นะครับแล้วก็ค่อยทุบนะแต่ไม่ขึ้นไปถึง3,500 อะไรขนาดนั้นเลยนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดราคาจะลงเนี่ยตอนนี้ผมก็มองว่าพร้อมลงได้แล้วนะครับ อันนี้ใน time frame day ครับก็มองเป็น pattern นะครับที่คล้ายๆเป็น double top ได้เหมือนกันนะโดยราคาสร้างสวิงเขาเรียกว่า swing high ด้านบนนะครับแล้วก็ไป retest อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเกิดราคาเนี่ยได้หลุดเส้น neckline นะตอนนี้เส้น neckline ล่าสุดเนี่ยผมก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้มองเป็น โซนแนวรับที่แข็งแรงเลยนะครับถ้าเกิดหลุดสวิงนี้ไปได้เมื่อไหร่ เตรียมทุบยาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุด3 2 3 2 3 4 3 2 1 2อะไรเนี่ยครับหลุดโซนนี้ไปนี่คือ ล่างเลยนะครับเจอกันที่ 2981 ข้างล่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ถือว่า เนี่ยเป็นที่ที่เขาจากมาค่อนข้างไกลนะครับผมก็เตรียมที่จะกดตัวลงไป test ด้านล่างได้แล้วนะครับ วันนี้ก็มองโอกาสที่จะกดตัวลงมีต่อนะครับผมเพราะงั้นครับเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมถ้าวันนี้ราคาดีด rebound ขึ้นมานะครับโซนที่น่าสนใจก็คือ <laughs> บริเวณที่เขาเปิด gap นะครับผมอันนี้ให้ไว้เป็นโซนแนวต้านนะครับ 3324 นะครับ 3324 นะนี่หน้าช้อนหน้ากด S นะครับผมเนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ยรอ S เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับคุณผู้ชมครับแนวรับก็เจอกันที่นี่เลย 3237 นะครับแล้วก็ ส่วนด้านล่างนะครับที่มองเป็น ปลายไส้นะของ 4 ชั่วโมงนะครับผมก็คือประมาณ 3215 นะครับให้ไว้ 2 โซนนะคุณผู้ชมตอนนี้ 3273 นะจะไปถึงข้างล่างเลยหรือเปล่านะครับส่วนตัวบอกว่าถึง <laughs> วันนี้โอกาสถึงนะเพราะว่าเนี่ยแค่เปิด gap มานี่ก็ 4,000 จุดแล้วนะครับคุณผู้ชมวิ่งสัก 9,000 จุดนี้ไม่น่าใช่เรื่องยากนะครับวิ่งไปแค่เท่าไหร่วิ่งไปแค่ 3,000 จุดนี้ก็จะถึงโซนแนวรับแรกแล้วนะครับถ้าใครจะรอช้อน B ก็รอประมาณ 3237 นะครับส่วนแนวปลอดภัยครับลองไปที่ 3215 ครับผม อาจจะ stop นะครับ 1,000 จุดจากราคาที่เข้าก็ได้นะครับ2แนวนี้ส่วนแนวต้านครับวันนี้ให้ไว้ 3324 นะครับ 3324 กว่าจะขึ้นมาถึงนี่นานอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ จะมีตรงนี้ครับ1ตรง ประมาณ 3315 นะครับ2โซนนี้น่าสนใจ นะครับยังไงลองวางแผนกันดูนะครับสำหรับราคาทองคำครับมองว่า ดีดแล้วลงต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูคู่ต่อไปครับ BTC USD ครับโอ้โหตอนนี้ครับราคาเรียกว่าทะลุกรอบนะครับแนวนี้ขึ้นมาก็ไปกันต่อนะครับ1ชั่วโมงนี่เริ่มเขาเรียกว่าเป็น sideway up แล้วนะครับคุณผู้ชม จุดนี้ผมมองว่าจะมีการเทขายนะครับเพื่อย่อลงมา test demand ตรงนี้แล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปแรงๆอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับตอนนี้ 105,000 แล้วนะครับเมื่อเช้านะครับที่ราคาขึ้นไป test นะครับผมแล้วก็ย่อมาเป็นพันเหรียญเลยนะ เดี๋ยวไปดู 4 ชั่วโมงครับด้านซ้ายตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับ4ชั่วโมงยอด all time high เดิมของเขาอยู่ที่ อ้าวอันนี้คือ all time high แล้วเหรอเดี๋ยวนะ ใช่ครับผู้ชมครับ กำลังจะ ATH อีกครั้ง จะมาหรือเปล่าผมมองว่าโอกาส ATH มีสูงนะ อ่ะ ปลายสุดนี่คือ 109,000 นะครับคุณผู้ชมดูทรงแล้วก็ถ้าทะลุไปรอบนี้ที่ <laughs> ยาวแน่ๆนะคุณผู้ชม จะทะลุหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับก็สำหรับแนวของ BTC ครับแนวที่น่าสนใจนะถ้าเกิดราคาเนี่ยย่อตัวลงมานะครับก็มองไว้บริเวณนี้ครับ จะถึงไหมอะ ประมาณ100,000แล้วกันครับ 100,000 150,000นะครับ ก็1ชั่วโมงอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็น4ชั่วโมงนะครับผมก็อยู่โซนนี้นะส่วนแนว1ชั่วโมงเนี่ยแนวรับนะครับแนวรับแรกเลย 117,000 นะครับเนี่ยรอย่อลงมาแถวโซนนี้เดี๋ยวหาจังหวะช้อนได้นะครับ อ่ะส่วน stop loss ครับก็วางไว้ประมาณ 1,000 จุดก็ได้ครับ หรือว่า 2,000 จุดนะจากออเดอร์ที่เข้านะครับ ส่วนแนวต้านครับวันนี้เป็นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับแนวต้านผมมองว่ามันน่าจะไปต่อได้อีกนะครับ ถ้าแนวต้านที่รอ S สวยๆ จริงๆ ก็ยอด high เดิมอะประมาณ 109,000ครับ <laughs> เออด้านบนตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะลองวางแผนดูครับ ต่อไปครับเป็น EUR USD ครับราคาครับโอ้ได้กดตัวลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกว่าทุบค่อนข้างแรงนะครับเออรอบนี้น่าจะเตรียมกดตัวลงไปได้แล้วนะครับสำหรับ EUR USD นะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะ new low อีกครั้งหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาปิด gap เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ <laughs> โอเค คู่นี้มองลงต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข่าว <laughs> ภาพรวมของข่าวนะครับคุณผู้ชม ขออภัยครับ เสียง อ่ะ โอเคครับ <laughs> วันจันทร์ครับวันนี้ไม่มีข่าวนะครับผมไม่มีข่าวกล่องแดงนะจะเป็นกล่องเหลืองหมดเลยนะครับ ส่วนวันอังคารครับวันพรุ่งนี้เป็น US ดอลลาร์กล่องแดงนะครับผมแล้วก็วันพุธครับไม่มีนะครับผมวันพฤหัสครับไม่มีวันพฤหัสเป็น Core PPI นะครับแล้วก็ Retail Sale นะส่วนวันศุกร์มี Consumer อันนี้มองว่าไม่น่าแรงนะครับ เพราะงั้นข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ผมมองว่า ข่าวที่จะแรงก็คือ CPI นะครับในวันพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้มี CPI เหรอครับ เออใช่ด้วยใช่ครับใช่ครับ พรุ่งนี้ CPI นะ แล้วก็วันพฤหัสจะเป็น PPI อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ พรุ่งนี้จะไปทางไหนนะ ผมมองว่าทองคำน่าจะเด้งขึ้นวันนี้แล้วก็เตรียมทุบต่อพรุ่งนี้หรือเปล่า รอรับชมกันนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็หากท่านไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยนะครับ หากท่านไหนที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Signal นะครับ ใช้บริการ Signal รวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆครับ สอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชี แล้วก็สอบถามรายละเอียดคลาสเรียนนะครับ ได้ที่น้องแอดมินได้เลยนะครับ ทั้ง 2 คลาสเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Advanced Trader กับ Super Trader นะครับ ทุกคนจะได้สิทธิ์นะครับในการเข้ากลุ่ม Signal ตลอดชีพด้วยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับสุดท้ายครับ หากใครชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอให้ทุกท่านกำไรท่วมพอร์ตทุกคนครับ สวัสดีครับ